คนที่สนับสนุนอยู่นะเลิกซะ เลิกซะเชื่ออาจารย์เถอะอย่าทำเลย เรารับผลของการกระทำไม่ไหวหรอกเชื่ออาจารย์เถอะนะ จำไว้นะเรารับไม่ไหวหรอกเมื่อผลของวิบากมันย้อนกลับมาหาเรารับไม่ไหวเชื่ออาจารย์ รับไม่ไหวหรอกอย่าทำเลย เราไม่อยากรับผลของการกระทำอย่าทำ ถ้ารับไม่ไหวอย่าทำแต่ถ้ามั่นใจมาเลยวิบากกรรมประดังพรั่งพรูเข้ามาเลยเอาเลย เอาเลยรับให้ได้ มองเห็นโทษให้มันเยอะๆแล้วคนที่ไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวเชียร์การสนับสนุนกันกับคนที่ด่าชาวบ้านแล้วเข้าไปสนับสนุนเขาระวังให้ดีนะ นั่นเรียกว่าบริโภคร่วม เราได้เข้าไปเบอร์บริโภคร่วม กับวิบากกรรมที่เขากำลังสร้างตอนแรกเนี่ยเขาสร้างวิบากกรรมของเขาคนเดียวโดยการเอาเรื่องราวคนอื่นออกมาประจานแล้วพวกเราก็เข้าไปเชียร์ไปเย้ยวไปยุยง ไปส่งเสริมไปสนับสนุนนั่นแหละบริโภคร่วม ถ้าการประจานนั้นเป็นยาพิษ เราได้กินยาพิษนั้นเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็รอตายหรือรอทุกเจียนตายได้เลย อย่าไปวิ่งทำร้ายใคร ตามความสะใจของตัวเอง เพราะเราเนี่ยมีการเกลียดหรือไม่พอใจเขาเป็นทุนเดิมจึงเข้าไปร่วมกับเขาเพื่อทำลายใครคนใดคนหนึ่ง อย่าทำนะ วิบากมันหนักนะ วันหนึ่งก็จะมีคนร่วมมือกับเราในการทำลายเราเหมือนกัน ในวันหนึ่งที่เราจะหาทางออกทางแก้ จะไม่มีใครช่วยเราหาทางออกทางแก้แต่จะมีแต่คนลุมซ้ำเติม เราจำไว้นะวันหนึ่งที่เราเจอความทุกข์เข้าจู่โจม วิบากแห่งกรรมมันตามมาจองล้างจองผลาญเราในปัจจุบัน วันนั้นอย่ามานั่งบ่นทีหลังว่าทำไมมีแต่คนซ้ำเติมไม่มีใครให้กำลังใจเลย จำไว้นั่นแหละคือผลของการกระทำของตัวเราเอง อาจารย์สอนให้นะ เราจะรับหรือไม่รับเป็นเรื่องของเราแต่อาจารย์ชี้โทษให้แล้ว ถ้าเรารับของการชี้โทษนี้ได้ประโยชน์ย่อมเกิดขึ้นแก่เราแต่ถ้าเราไม่ยอมรับการชี้โทษของอาจารย์ เราก็ต้องรับผลของวิบากกรรมของตัวเราเอง ประจานอาจารย์ประจานไปเถอะอาจารย์ไม่ห้ามและอาจารย์จะไม่ฟ้องร้องทุกคนที่ประจานอาจารย์ แม้อาจารย์จะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อตัวอาจารย์แค่ไหนอาจารย์อาจารย์จะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาตร้ายวันใดเจอกันแล้วอาจารย์รู้จักว่าเราเป็นคนที่เกลียดที่อาฆาตที่ด่าทอต่อว่าที่ใส่ร้ายป้ายสีที่ประจานอาจารย์อาจารย์จะไม่โกรธเรา อาจารย์จะสงสารเราอาจารย์จะเจริญเมตตาเผื่อเราทุกคน อาจารย์จะไม่ฟ้องร้องแม้แต่คนเดียวอาจารย์ก็จะไม่ฟ้องร้อง แม้มันจะทำลายเบียดเบียนเดือดร้อนอาจารย์ขนาดไหนก็ตามมันจะใส่ร้ายป้ายสีหรือมันจะเอาเรื่องจริงในอดีตมาพูด จะผิดเข้าข้อไหนจะผิดองค์ประกอบใดอาจารย์ก็จะไม่ฟ้องร้อง จะไม่มีการฟ้องร้องใดๆทั้งสิ้น ไม่มีอาจารย์ประกาศตรงนี้ส่วนใครจะฟ้องร้องอาจารย์อาจารย์ห้ามไม่ได้ เป็นเรื่องของเขาอาจารย์จะแก้ที่การกระทำของตัวเอง อาจารย์จะไม่แก้ที่การกระทำของคนอื่น การกระทำของอาจารย์อาจารย์รับผลของตนเอง การกระทำของเราเรารับผลของเราเองใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอ ดังนั้นถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่เราพร้อมจะรับผลของวิบากกรรมเราก็ทำต่อไป แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะรับผลของการกระทำไหวให้ยุติการกระทำนั้นเสีย เราไม่พอใจอยู่นิ่งๆเฉยๆวางอุเบกขาไม่เห็นด้วยอยู่นิ่งๆเฉยๆวางอุเบกขาแต่ถ้าเรามั่นใจว่าพร้อมชน เราก็ชนไป แต่คำถามเรารู้ไหมว่าเรากำลังชนกับอะไร ไม่กลัวบาปบุญคุณโทษไม่เป็นไร เออเพราะแม้จะกลัวหรือไม่กลัวบาปบุญคุณโทษนั้นย่อมส่งผลแก่เราเสมอ ไม่เกี่ยวกับกลัวหรือไม่กลัวแต่วันหนึ่งมาถึงแน่เช่นเดียวกับความตาย วันหนึ่งมันมาถึงแน่แม้จะกลัวหรือไม่กลัวแต่ความตายมาถึงแน่ จะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่วันหนึ่งความตายมาถึงแน่ อย่าไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ วางเฉยเถอะ ถ้าคิดจะปกป้องศาสนาต้องเอาหลักพระธรรมคำสั่งสอนในพระไตรปิฎก มาปกป้อง อย่าไปปกป้องโดยใช้อำนาจของกิเลสตัณหานั่นไม่เรียกว่าการปกป้องศาสนาแต่เรียกว่าการทำลายศาสนา ศาสนากำลังเสื่อมทรามไม่ใช่เพราะอาจารย์ออกมาพูดแต่ศาสนาเสื่อมทรามเพราะใจ วางซะวางเถอะ อาจารย์เห็นเพื่อนอาจารย์จะฟ้องนะ แต่อาจารย์ก็บอกว่าก็แล้วแต่ แต่อย่าไปสร้างเหตุเลยเบียดเบียนเดือดร้อนกันเปล่ามันเป็นคนไม่ยอมคนมันบอกมันจะฟ้องเพราะมันมีรูปมันเข้าไปเจือปนด้วย มันบอกอ่ะก็แล้วแต่มึงถ้ามึงอยากจะฟ้องก็ตัดสินใจเอาเอง มันบอกมันจะฟ้องเฉพาะส่วนของมันไม่เกี่ยวกับอาจารย์อ่ะแล้วแต่ตามเหตุตามปัจจัยมึงไปมึงอยากทำอะไรทำไป อ่าพิจารณาแล้วพิจารณาดีแล้วก็ตามนั้น ทุกวันนี้คนเรามันไม่สนใจปัจจุบันมันสนใจแต่อดีต อดีตคนทำเลวทำชั่วในปัจจุบันก็เลยไม่ยอมรับในความเลวความชั่วนั้น ถ้ามึงยอมรับอดีตไม่ได้มึงอยู่กับปัจจุบันไม่มีความสุขหรอกกูจะบอกให้ถ้ามึงยอมรับอดีตได้แล้ววางเป็นใจปกติเป็นกลางไปซะ อยู่กับปัจจุบันขณะวันหนึ่งมึงยอมรับความเป็นจริงได้เมื่อไหร่มึงจะมีความสุข เพราะนั้นสุขไม่สุขมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่อะไรมันไม่ได้อยู่ที่เคยทำเลวทำชั่วมากมายขนาดไหน วางซะวางศาสตราวุธในมือมึงลงซะ อย่าอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครอีกเลยวางอาวุธในมือลงเสียเถิด วางซะ ศาสตราวุธในมือพวกมึงน่ะ วางลงเถอะ มึงใช้อาวุธเหล่านั้นประหัตประหารคนอื่นมามากพอแล้วเอาอาวุธเหล่านั้นไปประหัตประหารกิเลสตนเองดีกว่าอย่าไปประหัตประหารคนอื่นเลย มันไม่เกิดประโยชน์มันมีแต่โทษ แต่ถ้ามึงเอาศาสตราวุธเหล่านั้นไปประหัตประหารต่อกิเลสของตน นั่นแหละมันจะกระทำความที่สุดแห่งทุกข์ได้ในชาติปัจจุบัน มึงจะเกิดความเจริญหาความเจริญได้ในปัจจุบัน เอาเวลาที่ถือศาสตราวุธในมือวิ่งฆ่าชิงต่อยตีชาวบ้าน ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นประจานคนอื่นเอาศาสตราวุธในมือมึงน่ะไปประหัตประหารกิเลสในใจ แล้วมันจะพ้น จากความทุกข์ได้ในปัจจุบัน อย่ามัวแต่วิ่งฟันชาวบ้านเลยฟันตัวเองก่อน ฟันความเลวความชั่วฟันสันดานหยาบช้าฟัน ในสิ่งที่เป็นความชั่วความเลวของตัวเองทิ้ง ฟันตัวชั่วตัวเลวให้ตายจากใจของตัวเองไปการฟันนี้จะเป็นการฟันที่ดีที่สุดเพราะจะทำให้ตัวเลวตัวชั่วตายจากเราไปเหลือไว้แต่ตัวดี เท่านั้นที่จะจรรโลงพุทธศาสนาจรรโลงประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตน ควรแก่การทำสิ่งนี้ มากกว่าการทำสิ่งอื่น กูไม่หวั่นไหวไม่ต้องกลัว คนจะให้กำลังใจจะด่าซ้ำจะอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว คนที่ยังมีความรักให้เอ็นดูกูอยู่ไม่ต้องกลัวกูไม่หวั่นไหวต่อเรื่องนี้ อะไรจะกระแทกเข้ามาขนาดไหนกูพร้อม รับเสมอ กูอยู่ในจุดนี้ได้กูอบรมบ่มนิสัยตัวเองมาอย่างดีแล้วจึงออกมาบอกมาพูดมาสอน ไม่งั้นกูไม่ออกมาบอกมาพูด มาสอนถ้ากูทำไม่ได้ ดังนั้นกูตั้งใจทำทุกอย่างด้วยความเมตตาเจตจำนงสุดท้ายคือความเมตตา เจตจำนงแรกก็คือเมตตาเจตจำนงระหว่างทางก็คือเมตตาไม่ว่าจะเบื้องต้นท่ามกลางจนถึงที่สุดแล้วกูก็ตั้งเจตนาตัวเดียวด้วยความเมตตา ถ้ามีความเมตตาเป็นที่ตั้งเป็นกำลังแล้วไซไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายความเมตตาตัวนี้ลงได้ ถ้ากูเริ่มต้นด้วยผลประโยชน์ท่ามกลางก็ผลประโยชน์ที่สุดก็ผลประโยชน์มันจะโดนทำลายลงได้แต่ทุกวันนี้กูไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ สิ่งที่ทำทุกอย่างนี้เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแล้วแล้วแต่ตั้งด้วยความเมตตาทั้งสิ้น ทุกวันนี้ยอมเหนื่อยยากลำบากเมื่อวานเจอลูกศิษย์ลูกศิษย์ทักเข้ามา มาเจอลูกศิษย์ไม่ได้เจอกันแค่ประมาณเดือนเดียวมันบอกว่าอาจารย์ผอมลงอีกแล้ว นั่นเพราะความเมตตาออกสั่งสอนสัตว์โลก กูพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่สนใจกับการอดตาหลับขับตานอน แล้วเงินที่ออกไปแสวงหามาไม่ได้เอามาใช้ ถ้าแสวงหาจนผอมแล้วเงินทั้งหมดนั้นเอามากอบโกยเพื่อเอาเงินบริจาคเอ่ยเอาเงินจากการไปบรรยายธรรมเอ่ยเอามาใช้หนี้นะป่านเนี่ยหนี้กูใกล้จะหมดแล้ว ถ้ากูอดตลับขับตานอนในการหาเงินเหล่านี้ มาใช้หนี้ใช้สินก่อตนเอออันนี้สิหน้าแก่การทำงานหน้าแก่การเหนื่อยล้าเพราะมีเงินเป็นที่ตั้งมีเงินจากการใช้หนี้เป็นต้นเหตุ อันนี้สิกูจะบุกฝ่าลุยไฟจะรับงานแบบถูลู่ถูกังไม่ให้ยอมอดตาหลับขับตานอนเพราะจะได้หมดหนี้หมดสินหรือเอาเงินมาบำรุงฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมถ้ากูเอาเงินจำนวนนั้นมาใช้ในชีวิตตัวเองจริงๆป่านนี้กูไม่อิดหนาละอาใจกูไม่อิดโรยแบบนี้หรอก แต่การทำสิ่งนี้ยอมเหนื่อยยากลำบากทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรที่เป็นผลประโยชน์ตัวเองเลยแม้แต่เศษเสี้ยวองคุลีเดียว ทุกวันนี้สอนธรรมะกับการขายของก็แยกจากกันชัดเจน การขายของก็ส่วนการขายของไม่เอามาแล่ร้องแล่แหกกระเชิงขายหน้าไลฟ์สดด้วยซ้ำก็แค่พูดว่าเปิดขายแล้วเปิดขายแล้วไม่ใช่มาเซลล์โปรโมชั่นอันนี้ดีอย่างนั้นคุณภาพเนื้อผ้าเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำพริกอันนี้ทำจากกะปิน้ำปลา คนขอให้กูรีวิวกูยังไม่รีวิวด้วยซ้ำอาจารย์รีวิวหน่อยเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงกูไม่พูดกูพูดแค่ว่าใครจะซื้อก็ไปซื้อ แยกแยะกันอย่างชัดเจน ไม่ได้ใช้เวลาของการสอนธรรมะไปขายของ มึงรู้หรือเปล่ากูไปบรรยายธรรมทุกสถานที่เขาขอให้กูเอาของไปขาย ล่าสุดกูไปคอนเสิร์ตเขาขอให้กูเอาเสื้อไปจำหน่ายในงานคอนเสิร์ตมึงคิดว่ากูจะขายไม่ได้เหรอ ชื่อเสียงกูขนาดนี้กูเอาของที่ไหนไปลงคนก็ซื้อ